ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็แพ็คเตรียมส่งตะแกรงเกี่ยว ถั่วเขียวถั่วเหลืองนะครับสำหรับ ดี ซี หนึ่งสองศูนย์ นะครับ <coughs> นี่ครับก็จะเป็นบนสี่ครับบนสี่หุ่นนะครับขนาดตะแกรงก็กว้างแปดสิบยาวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็สามารถใส่ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เก้าสาม หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่นะครับส่วนชิ้นล่างก็ สองจุดเจ็ด หุ่นนะครับ จะประมาณนี้นะครับขนาดรูบนล่างครับ นี่ครับ ดูใน ในกล้องอาจจะดู เช็ครูลำบากนะครับเพราะว่ามันหลอกตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนชิ้นบนผมก็จะโค้งไปเหมือนเดิมครับสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยแปด เก้าสามนะครับ หนึ่งร้อยห้านะครับนี่บนสี่หุ่นครับค่อนข้างที่จะกว้างและใหญ่มากครับ สินค้ารับประกันหนึ่งฤดูกาลนะครับ หรือหนึ่งปีเต็มนะครับ ถ้าไปใช้งานแล้วแตกผมเคลมให้ฟรีนะครับความหนาสองมิลเต็มเหมือนเดิมครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ